สวัสดีค่ะ ชื่อวัมเบค่ะ เป็นนักศึกษารังสีเทคนิคชั้นปีที่ สาม นะคะ วันนี้วัมเบก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่าอวตารค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ ใช้แชทใช้พูดคุย ใช้ปรึกษางานกันได้นะคะ เป็นการแบบผ่านโลกออนไลน์ค่ะ ก็ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ไหนทำอะไรก็แบบว่าสามารถพูดคุยกันได้ เป็นใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะ ก็อวตารเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ารูปแบบตัวการ์ตูนที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ เช่นแบบว่าใครอยากเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็แบบสร้างได้ ก็แบบเก๋ๆชิคๆค่ะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่แบบว่า แบบคุยกันดีกว่า เอ็ม เอส เอ็น นิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็แบบว่าการการทำอวตารเป็นยังไงก็ตามมาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็นี่ก็เป็นไอคอนนะคะสำหรับตัวโปรแกรมอวตารค่ะ ก็กด double click ไปนะคะ ค่ะก็จะขึ้นหน้าจอนี้กด yes ค่ะ ค่ะก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะรอโปรแกรม run ค่ะในการลงค่ะ ค่ะนี่ก็ finish เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอโปรแกรมลงสักนิดนึงก็กด next ไปเรื่อยๆ ก็ finish เรียบร้อยค่ะนี่ก็เป็นหน้าแรกค่ะ ก็กดเข้าไอคอนของอวตารไปนะคะ ก็รอโปรแกรมโหลดนิดนึง ค่ะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะมีให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ password ในการ login ค่ะ ซึ่งตอนแรกเราก็จะมีการเลือกสถานที่แล้วก็เลือกไปแล้วว่าเป็น โอ เอส Grid นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถเลือกเลือกมาได้นะคะ แล้วก็ login เข้าไป ก็กรอก password ค่ะ ก็รอโปรแกรมโหลด ค่ะ ก็หน้านี้นะคะ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครของเราว่าเราอยากจะมีรูปร่างหรือว่าออกแบบตัวละครของเรา ตัวอวตารของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้โดยการคลิกที่ตัวเองค่ะ ก็ออกแบบให้แบบว่าตัวสูงตัว อ้วนตัวอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอ้วนเวอร์ อืม ปรับ shape นะคะ แล้วก็ให้ ก็จะมีปรับ shape ปรับ hair นะคะ ปรับ eye แล้วก็มี เสื้อผ้า อะไรเยอะแยะให้เลือกนะคะ ปรับสีผิว ปรับนู่น ปรับนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นออกแบบชุดค่ะ จะมีชุดแบบโชว์สะดือแหวกหลังก็มี เก๋ๆ ค่ะ หลังจากที่เราได้ตัวละครเราออกแบบตัวละครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่โลกของอวตารนะคะ โดยการที่กดไปที่ map ค่ะ ซึ่ง map เนี่ยเราสามารถเลือกสถานที่ที่เราจะสามารถพบคุยกับเพื่อนๆ หรือว่าเราจะแบบว่านัดกันเจอกันที่สถานที่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในที่นี้เราก็จะเลือกที่เมือง วี ซี อี นะคะ ซึ่งเป็นเมืองของอวตารเมืองหนึ่ง ค่ะ แล้วก็กดเลือกเสร็จปุ๊บ แล้วก็กด กดหาพิกัดค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไป ในเมืองนั้น โอเค อันนี้นะคะ ก็จะเข้ามาที่เมืองนี้แล้วก็รอโหลดนิดนึง อ่า นี่ก็เป็นโลกอวตารนี่เราก็จะทำอะไรก็ได้ ก็เอาลงเอาเอารอโหลดนะคะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นเราก็สามารถเข้าสู่เมืองอวตารได้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินวิ่งเหาะก็เป็นการควบคุมปุ่มธรรมดาค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าควบคุมโดยใช้คีย์บอร์ดนะคะ ค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็แล้วแต่เราจะบังคับตัวอวตารของเรานะคะ นี่ค่ะ เราสามารถกดให้มันบิน ก็ได้ ก็คือกดคำว่า fly ค่ะ แล้วก็กดขึ้นไปนี่ตัวเราก็จะสามารถเหาะได้ ค่ะ แล้วก็เคลื่อนไหวโดยการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ากดลูกศรไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นสมาชิกเพื่อนๆเรานะคะ ที่เรานัดกันกันไว้ใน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 แมปนี้นะคะ สามารถมีการพูดคุยแลกเปลี่ยน การประชุมงานหรือว่าพูดคุยถามนู่นถามนี่หรือว่าเป็นการเรียนการสอนเราก็สามารถทำได้อย่างนี้ค่ะ สมมติเราพิมพ์ไปสวัสดีอะไรอย่างงี้มันก็จะขึ้นมา เพื่อนๆเราก็จะเห็นข้อความนะคะ ค่ะนี่ค่ะก็จะมีการตอบโต้ตอบกันได้ค่ะ ก็จะมีนี่เพื่อนเราก็จะทักกันมาสวัสดีตรงนี้เราได้อีก